คาดฝันติดต่อสองหมื่นเจ็ดแปด
อืม
บอกเล่าซื้อแล้วบ่ซื้อ
ไผซื้อวะนี่
เจ้าของซื้อ
ถือซ้ำบ่
ถือยืนถือสามตัวแล้วก็เลยเฮ็ดกลับไป้กลับมา
โอ โอ
เพราะว่าหกกับเก้ามันตัวเดียวกัน
้
มันต้องหันขึ้นหันลง
โอ้เจ้าถือสามตัวพุ่นติ
จ้ะ
โอ
ถืออ้ยู่แต่ว่าบ่หลาย
อืมแสดงว่าน้องแอลนี่ อันถือหกเจ็ดแปดโอ้หกแปดเจ็ด
จ้ะ จ้ะ
เพราะว่าอันฝันล่าสุดบ่
แมน
อืม
ฝันล่าสุด เพราะว่ากันบ่เคยอั่นบ่เคยฝันขันฝันเกี่ยวกับรถคันใดออกคันนั้น
อืม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ค่ะ
น้องแอลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องแอลนะครับ
เด็กวันบันนี้เนี่ยเด็กเด็กขับรถไม่ขาจะได้กับบ่ไปหนูมีแต่เงื่องขึ้นทะเลยอยู่
ค่ะ
<laughs> แล้วล้อมันยกขึ้นทั้งน้ำบ่ไปให้จักเทื่อฝันว่าอันเด็กขับรถนั่นล่ะเด็กขับรถเจ็ดตังค์ล่ะคันเก่านั่นล่ะปิกอัพนั่นเพิ่นว่า
ครับ อืม
บานี้รถขับรถมันยกล้อขึ้น
ค่ะ
อ้าว มันคือบ่ไปให้จักเทื่อคนความขันความฝันนั่น
ค่ะ
แสดงว่าอยู่แล้วสิบ่ครับ
มันบ่ไปจักเทื่อไอ้ครับ ไปแต่ก็บิดโค้งก็ได้ก็เหยียบได้มันก็บ่ไปย่ำได้ก็มันก็บ่ไปรถคาดฝันติดต่อสองมือ
อืม เกี่ยวกับรถคันสีขาวบ่ครับ
แมน
อืม
สองมือ
รถกระบะคันสีขาวก็มีคันเดียว
แมนฝันมือมือที่พี่ตังเขามาน่ะก็
ค่ะ
มาฝันอีก มันมันมาฝันอีกมือหนึง
มาฝันต่อเนื่องอีกมื้อหนึง
แมน
ครับ
ฝันก็ฝันก็ครับก็บาดนีฝันเทื่อแรกนะครับ มันยกล้อขึ้นมันเทื่อสองไปบันไปไปไกลเติบ ไปรถเบิดมันรถจอดจึกรถเอา
อืม
ก็เลยว่า มันคือจอดก็เลยว่ากูก็ขับมาดีๆอยู่ก็เลยว่าในความฝัน ก็เลยว่าอันโอ้ทะเบียนมันตนยังน้อก็เลยว่าคิดอยู่
เจ๊เกียวน้องแอลเคยเห็นมรถคันน่ะ
คือเห็นแต่โดนละดิ
อ๋อเคยเห็นแล้วแมันบ่อืมครับ
แมน ก็คือเห็นแต่แต่ว่าหักจำทะเบียนมันบ่ได้
บ่บ่ได้นะครับเนาะ
จำบ่ได้ว่าติ
แมน
แต่มาฝันซ้ำๆกันสองคืนมาน้องแอล
แมนมาสฝันสองคืน
อืมเพิ่นจะบอกกันทางนี้เนาะนี่เนาะ
อ๋อ
น้องแอ๋วก็คิดว่าเป็นทะเบียนรถอยู่บ่ครับ
ทะเบียนรถค่ะ
อืม
ต้องเป็นทะเบียนรถ
อืมกล่องรุดพี่น้องเลยฮะเอาไม้กัน
เจตังนะทะเบียนรถของเจตังสีขาวกระบะ ทะเบียนหยัง
สองสี่หกหนึ่งเนาะน้องแอลเนาะ
จ้ะ
นะคะน้องแอลฟันเห็นคันนี้ป่ะค่ะ
ค่ะ
โอ้
คันเก่าเด็กคันคันตกเก่าเลยแหละที่ออกมานั่นแหละฝันเห็น
อืม ค่ะ
สีขาว
อืม
รถเจตังกัน
ฝันเห็นคันนี้
ขั้นสีขาวหรือขั้นเดียวสองสี่หกหนึ่ง
ปกติคันนี้เป็นเอ่อบุญถ้ำเพิ่นที่ขับค่ะพี่น้องของอันบุญถ้ำเพิ่นขับเนาะนะคะกับสีขาวมันก็จะมีรถเก๋งกับรถคันนี้
ค่ะ
แต่ว่าน้องแอลยืนยันว่าเป็นคันรถปิกอัพ
แม่น
โอ้อันนี้ฟันตั้งแต่
ตั้งแต่มาทายรอบแรกอันที่ว่าตอนสิไป
ก่อนเลขที่ออก
แม่นค่ะ
อืมค่ะฟันนี่ได้ครับพร้อมเนาะ
ได้ครับพร้อมฝันแต่แรกครับ มันยกล้อขึ้นเอง
อืม
บ่ไปเลยบ่ครับ
มันบ่ไปบัดมาฝันเครือที่สองเบิ่งกันนะกูเอาไม่เบิ่งกันนะว่าสัน
ค่ะ
กูขึ้นฝันแต่แต่ได้ขับรถคันนี้แท้ก็เลยว่า
ค่ะ
หากบ่ได้เห็นทะเบียนสันหยังมันเนี่ยค่ะฝันค่ะฝันครับ
อืม
ปานนี้ขับไปรถไปไปได้บักไกล
อืม
รถจอดตึกรถจอดเองอะรถ
ค่ะ
เอามันเป็นหยังคะนี่บาดที่นี่รถเป็นหยังก็เลยว่าสิล่ะ
กึกเลยว่าติ
แม่นก็เลยว่าอันห่วยทะเบียนมันตนหยังน้อกันน่ะบ่ได้ถามเจ้าของเพิ่นจักเทือก็เลยว่าสิ
ค่ะ
ก็เว้าอยู่ว่าบ่ได้ถามเพิ่นจักเทือ
บ่ฮู้ว่าเลขทะเบียนอีหยังวะติ
บ่ฮู้ว่าเลขทะเบียนหยัง
นะก็สิเป็นตัวเลขตัวนี้นะคะท่านผู้ชม เนาะ
ค่ะ
สำหรับ FC ที่ติดตามตัวเลขแนวทางนะคะกะสำหรับงวดที่แล้วกับตัวเลขเข้ารุดเนาะแอลเนาะ
ค่ะ
นะคะเพราะว่างวดที่แล้วน้องแอลให้ตัวใดก็
ให้อันสสศูนย์สองเก้า
ศูนย์สองเก้า ค่ะ ให้ศูนย์สองเก้าบัดนี้ งวดนี้นี่จะให้เป็นความฝันเกี่ยวกับทะเบียนรถเนาะ
จ้ะ
นะคะ ทะเบียนรถนะคะของเอ่อเจตังนะคะ ที่น้องแอลฝันเพิ่นว่าฝันเห็นเกี่ยวกับรถนี่แหละ
ค่ะ
น้องแอลก็สิมั่นใจเอาตัวนี้แม่นบ่
ค่ะ
กระสันกับสิฝาก FC เป็นตัวนี้สักก่อนแม่นบ่ค่ะให้จังใด
แม่นค่ะ
อะสำหรับรัฐบาลไทยเด้อพี่น้องเด้อ อืมมันคากอง
ปูเพิ่นมาบอกบ่ครับแต่ฝันเกี่ยวกับปูบ่
บอน ยังบ่ได้ฝันเลยค่ะ เพราะว่ามัน
อืม มันเหลืออีกหลายมือเนาะครับเนาะเพิ่นอาจจะมามาเข้าฝันนะครับฝันเกี่ยวกับทะเบียนรถของเจตังเนาะครับเนาะกระบะสีขาว
แม่น แม่น
ทะเบียนรถเจตังก็สองสี่หกหนึ่งนะครับ
จ้ะ
ให้ตัดเอานะ
โอ้ยจะเป็นที่เป็นไอกัน ปูเพิ่นอัน เพิ่นบ่ทันได้มาบ่น้องเอว
อัน แต่ว่าอัน ว่าเพิ่นอันนี้เพิ่นเพิ่นยังทันได้มาอยู่ค่ะเพราะเพิ่นเพิ่นว่าอันเพิ่นว่ายังอันรอก่อนเพิ่นว่ารอรอซะก่อนเพิ่นว่า
รอสักก่อน
จ้ะ
โอ
เพราะว่าอั่นเพราะว่ามันยังเพิ่นก็ยังทันได้มาเข้าความฝันอยู่จังซี้แหมเพิ่น
้ อืม ค่ะ
ยังรอให้เพิ่นเข้าความฝันอยู่เพราะว่าแอลบ่สบายแอลบ่มีสมาธิหยังเลย
บ่มีเวลาที่เอ่อสิซื้อกระปูเนาะ
แม่น
นะคะ
เพราะว่าบ่สบายเป็นอาทิตย์แล้ว
อืมค่ะเจตังกับบ่สบายคือกันกับน้องเอลแต่พี่น้อง แต่ว่า FC ให้มาตามเนาะกะจังจังเฮากะ คือว่าเพิ่นติดตามน้องแอลแล้วสิแม่พี่น้องก็เลยต้องมาอีกนะคะ
ค่ะ
บางเทื่อก็อาจจะว่ารบกวนแน่เนาะ
ค่ะ
แต่ก็อย่าว่ากันเด้อน้องแอล
จ้าบ่ว่าหยังดอกจ้ะ
เพราะว่า FC เพิ่นก็เชื่อนะว่าพ่อน้องแอลสิมาบอกคือเก่า
ค่ะ
เพิ่นก็มีความเชื่อว่าจังสันเนาะ
ค่ะ
น้องแอลก็เป็นคนมีเส้นนะครับโบเน่นะครับ อาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขกินรางวัลนะครับ รัฐบาลไทยเนาะน้องแอลเนาะเป็นแนวทางรัฐบาลไทย
จ้า
16 เมษายนนะครับ
จ้า
อ่ะใกล้ได้ฉลองปีใหม่ไทยนะครับ ในวันสงกรานต์นะครับ น้องแอลเพิ่นฝันเกี่ยวกับทะเบียนรถของเจตังนะครับ
จ้า
รถสีขาวกระบะสีขาว ทะเบียนรถเป็น 2461 นะครับ
ซื้อไว้แล้วเด้
ฮะ
หืมเอาจะซื้อแล้วบ่
อืม
บอกปุ๊บซื้อปั๊บตัวนี้
โอ้
ให้สิให้เบิ่งลอตเตอรี่เด้อเด้
FC FC บ่ทันเลยเนาะโตได้ค่ะ
น่ะ
โอ้สามศูนย์สามหกสองสี่
จ้า
โอ้กะอ่าสามสามศูนย์สามหกสองสี่อ๋อเลขท้ายสองสี่
จ้า
ค่ะ
ก็เลยซื้อไว้
แต่ว่าของแสดงว่าก็ยังบ่ทันได้ครบหมดเนาะ
จ้า
ยังบ่ครบหมดแต่ว่ากะทะเบียนรถนี่สองสี่หกหนึ่งน้องแอลซื้อไว้ก่อนคู่หนาจักล้านนั้นจักล้านฮะโอ้สิบสองล้านนะคะท่านผู้ชม เลขท้ายสองสี่ซื้อไว้แล้วเนาะ
ซื้อ จ้ะ ค่ะ เพราะว่าว่าอยากเพราะว่าอยากตัดตัวนี้เป็นเลขสองตัวเพราะว่ามักตัวนี้
หืม อยากตัดตัวใด
ตัวนี่แหละนี่
อ่าสู้ให้
สองสี่สี่สองนะ
FC เบิ่งแน่น้องแอล อ่า คือว่ามันเกี่ยวกับความฝัน
แม่น
ฝันที่ว่าเกี่ยวกับรถของเจตังคันนี้
แม่น
ทะเบียนรถนี่คือสองสี่หกหนึ่งพี่น้องนะคะ ตอนนี้น้องแอลซื้อไว้แล้วสองโตนี่คือสองสี่
จ้า
บัดนี้หกหนึ่งนี่ยังจะเอาอีกแม่นบ่
แม่นค่ะ
เอายังหาอยู่
ยังหาอยู่
อ่าเด้อพี่น้องตัวนี้เด้อนะคะ
หาบ่ทันน่ะได้
กะถ้าแม่นว่าจังใดก็คือให้ FC ตัดอยู่บ่ค่ะ
ตัดอยู่ค่ะ
อืม
ตัดเป็นเนี่ยเพราะว่าต้องตัด มันต้องตัดสองตัวน้ำผมของอันไม่ใช่แลน่ะ
อ่า
ฝันเกี่ยวกับรถเล่านั่นรถเล่านั่นทะเบียนรถเล่าน่ะเก้าเจ็ดแปด
ค่ะ อืม
บอกเล่าซื้อแล้วบ่ซื้อ
ไผซื้อวะนี่
เจ้าของซื้อ
ถือซ้ำบ่
ถือยืนถือสามตัวแล้วก็เลยเฮ็ดกลับไป้
โอ
กลับมา
โอ
เพราะว่าหกกับเก้ามันตัวเดียวกัน
้
มันต้องหันขึ้นหันลง
โอ้เจ้าถือสามตัวคุณตี
จ้ะ
โอ
ถืออ้ ยู่แต่ว่าบ่หลาย
อืม แสดงว่าน้องแอลนี่ อันถือหกเจ็ดแปดโอ้หกแปดเจ็ด
จ้ะ จ้ะ
เพราะว่าอันฝันล่าสุดบ่
แมน
อืม
ฝันล่าสุด เพราะว่ากันบ่เคยอั่นบ่เคยฝันขันฝันเกี่ยวกับรถคันใดออกคันนั้น
อืม
แต่ว่าหันเห็นฝันเห็นรถคันนี้ก็ออกคันนี้
ค่ะ
ขันฝันเกี่ยวเด้ถ้าบ่
แสดงว่างวดนี้นะเพิ่งฝันเกี่ยวกับรถคันนี้
แมน
ฮะมั่นใจว่าสิออกคันนี้อ่ะย้ำทะเบียนรถน้องแอลโซ่ให้ FC เบิ้งอีกครั้งนะคะท่านผู้ชม ก็ทะเบียนรถนะคะสองสี่
สองสี่
หก
หก
หนึ่ง
หนึ่ง
จ้ะ